นั่งคุยกับหัวอกคนเป็นแม่กับคำพูดแรงๆนะแม่ต้องเข้าใจหนูแม่ต้องรับหนูได้ก็แม่คือแม่หนูแต่อารมณ์ที่ใส่แม่ไม่คิดถึงคำพูดของตัวเองนะคนอื่นเอาใจได้ไม่ว่า แม่ย่าครอบครัวทางอื่นนะคะเพื่อนฝูงนะยอมรับได้เข้าใจเขาแต่พอมาใส่อารมณ์กับแม่เหมือนกับ เขาเรียกว่าพานน่ะนะพานคนอื่นไม่ได้แต่พานพ่อพานแม่เนี่ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยอย่าหาทำเพราะแม่ก็มีหัวใจนะยิ่งแม่แก่แล้วแม่แก่แล้วมีอายุแล้ว ยิ่งแม่ที่ช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหมือนยายจ๋าแล้วก็แม่แม่หลายๆคนเนี่ยนะหนูยังได้พึ่งแม่เนาะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะเราเป็นแม่คนแล้วต้องมีสติกับการรักษาหัวใจผู้เป็นแม่ของเราด้วยจริงอยู่นะวันนี้อยู่ในอารมณ์วัยรุ่นในอารมณ์ที่ยัง เอาแต่ใจแต่หนูก็ได้ชื่อว่าเป็นแม่คนแล้วนะถ้าลูกหนูเติบโตขึ้นมาเอาให้คิดง่ายๆเลยหนู พูดกับแม่แรงๆแต่ถ้าหนูเจอลูกหนูกระแทกกลับแบบนั้นหนูจะคิดยังไงในชีวิตอย่าลืมว่ากงกรรมกงเกวียนสิ่งที่เราทำกับแม่วันนี้นับไปวันข้างหน้าเราจะเห็นลูกของเรานี่แหละที่จะย้อนสะท้อนกระจก ทำกับหนูนะลูกนะอันนี้ยายฝากถึงเด็กๆทุกคนรวมทั้งลูกยายจ๋าหลานๆนะคะทุกๆคนเลยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเนาะ หลายคนที่ร้ายแรงกับแม่ สุดท้ายแล้ว ที่เห็นนะสุดท้ายแล้วไอ้ที่พึ่งได้เนี่ยก็มีแต่แม่ตัวเองร้านเมืองไทยก็เหมือนกันแต่ดูถูกแม่ชีวิตหนูอ่ะพอมีลูกปั๊บหนูจะต้องให้ลูกดีหนูจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ความรู้สึกของหนูยังโชคดีนะมากเพราะแม่น่ะตั้งรากฐานให้กับหนูมาได้ขนาดนี้แต่ให้คิดถึงหัวใจแม่เลี้ยงหนูมากว่าจะเติบโตด้วยความลำบากกว่าจะมีวันนี้ให้หนูมีหลักแก่นได้เนี่ย ด้วยแรงผลักดันของแม่น่ะอย่าลืมข้อนี้ลูกนะอย่าลืมข้อนี้ใจของแม่คนหนึ่งเนี่ยก็อยากให้ลูกพูดดีเอาใจบ้าง นะเห็นความเข้าใจบ้างไอ้ที่พูดที่ติก็เพราะว่าห่วงใครคนอื่นเขาจะมาติหนูนอกจากแม่จากผู้ที่รักหนูจริงๆจากใจว่าผิดก็ต้องพูดไปตามผิดหาทางออกให้กับลูกคิดตามลูกห่วงลูกก็ยายจ๋าก็เหมือนกันนะ นะแต่ณขณะนี้ไปพูดกับใครก็ดีๆเพราะๆแล้วลองวัดเอาความเป็นจริงใครผู้จูนเจียช่วยเหลือเรา นะเลี้ยงหลานไปทิ้งให้กับคนอื่นได้ไหม นะ ก็แม่เนาะ ในหัวใจนะ อยากให้เด็กๆรุ่นเนี้ยไม่ใช่เด็กกันละ27 28นะลูกสาวยายก็30ประสบการณ์ชีวิตผ่านมาก็มีให้เป็นบทเรียนแล้ว ลองพินิจพิจารณาให้ดี เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังแม่พออายุมากขึ้นก็ง้อลูกเนาะ คิดถึงหลานช่วยลูกพยายามถอยหลังแต่อารมณ์ของลูกในวัยรุ่นก็แรงขึ้นทุกวันทำให้แม่เสียใจกับคำพูด อย่าหาทำลูกเอ้ยพอวันข้างหน้าหนูจงจำคำยายไว้เลยนะลูกเอ้ยหลานเอ้ยหนูจะเจอแบบนี้แล้วหนักกว่าเก่า เพราะณสมัยนี้หนูยังควบคุมอารมณ์กระแทกแม่ไม่ได้เลยแล้วถ้าเจอรุ่นลูกหนูจะหนักขนาดไหน จงจำคำยายไว้ถ้าไม่คิดจะปรับนะวันนี้วันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้วอย่ามานั่งเสียใจ อย่ามานั่งร้องไห้ ว่าหนูทำผิดกับแม่ จริงๆ พูดได้แค่นี้